คุณโมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ
ครับคุณโม
ค่ะ
หมอและพิธีกรทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโมค่ะ
โม มีเรื่องอะไรครับคุณโมครับ
ค่ะ คือว่าหนูอายุสิบแปดปีนะคะ
โอ้ครับยังสาวอยู่
มีลูกสองคนค่ะ
โอ้สิบแปดมี
ค่ะ
อืม
ลูกสองแล้วนะฮะครับ
ค่ะ ปัญหาก็คือตอนคลอดลูกคนที่สองค่ะ ตอนนี้ลูกอายุหนึ่งปีแปดเดือนแล้วยังไม่มีประจำเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
คุณโมคะไม่ทราบว่าคุณโมคลอด
เกี่ยวเกี่ยวกับการทำหมันหรือเปล่าคะ
คุณโมคลอดโดยการผ่าตัดคลอดหรือว่าคลอดเองทางช่องคลอดคะ
คลอดเองค่ะ
แล้วคุณโมตกเลือดไหมคะตอนช่วงนั้น
อือฮึ
ไม่ค่ะไม่มีนะคะ
ไม่ตกเลือดนะคะคุณโมคุมกำเนิดแบบไหนคะหลังคลอดนะคะ
ทำหมันใช่ไหมคะ
ทำหมันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คุณโมบอกทำหมันก็เลยอยากรู้ว่าเกี่ยวกับที่ทำหมันด้วยหรือเปล่า
อ๋อทำหมัน ทำหมันเนี่ยจะไม่เกี่ยวในเรื่องของของการที่ประจำเดือนไม่มานะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะเพราะว่าการทำหมันก็คือการผูกท่อตรงปีกมดลูกเพื่อไม่ให้ไข่กับอสุจิเข้ามา
อืม
แล้วตกเลือดนี่เป็นไงครับเพราะ
ตกเลือดเนี่ยบางทีเวลาที่ตกเลือดมากๆเนี่ยค่ะบางทีต่อมใต้สมองเนี่ยมันก็ทำงานผิดปกติอาจ
มันคือหลังจากคลอด
อืม
อาจ
แล้วมีเลือด
หมายถึง
จะทำ
ไหลไง
ตอนตอนที่คลอดใช่ไหม
ค่ะก็คือตอนที่คลอดแล้วตกเลือดเยอะๆ
อ๋อ
เสียเลือด
ตรง
อ๋อ
เยอะ
นี้เสียเลือดเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้ประจำเดือนไม่มาได้
อ๋อครับ
อืม
ในกรณีงั้น
อืม
หรือว่ากรณีที่ที่กรณีคุณโมคุณโมเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
เลี้ยงลูกอยู่นานไหมคะ
ก็ตั้งแต่เกิดอะค่ะ
ตอนนี้ยังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ ยังเลี้ยงอยู่ค่ะ
หนึ่งปีกับแปดเดือนยังเลี้ยงลูกอยู่แล้วยังมีน้ำนมไหลเยอะไหมคะคุณโมคะ
อืม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
แต่ก็ก็ยังพอพอให้ลูกได้อยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คุณโมเคยไปตรวจกับคุณหมอสูติแพทย์ไหมคะว่าทำไมประจำเดือนถึงไม่มาค่ะ
ยังอะค่ะเพราะถามคุณแม่คุณยายอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่า ทำหมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะจะเรียนคุณโมค่ะว่าอันดับแรกเนี่ยการทำหมันเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ประจำเดือนไม่มานะคะเพราะว่าการทำหมันมันไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนผิดปกติไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูก
อืม ค่ะ มันมีคน
ไม่มีการหนาตัว แต่ว่าในกรณีอย่างนี้ค่ะอาจารย์ต้อคะว่า
ค่ะ
คุณโมยังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ
เนี่ย ยังได้ยินเสียงอยู่ <chuckles>
<laughs> ทีนี้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยต่อมใต้สมองเนี่ยจะหลั่งฮอร์โมน
อา
บางอย่างออกมา
ค่ะ
ซึ่งเราจะเรียกว่าโพแลคติน
อือฮึ
อืม
ซึ่งโพแลคตินเนี่ยเวลาที่หลั่งออกมาเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติในการที่ทำให้เจ้าต่อมน้ำนมเนี่ยมันมีการบีบตัวมีการผลิตของน้ำนมออกมาทีนี้ถ้าในกรณีที่โพแลคตินที่ยังสูงกระสูงกระตุ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ประจำเดือนไม่มาได้
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดเลยเนี่ยก่อนที่เราจะบอกว่าเป็นผลพวงจากการที่เราให้นมลูกเนี่ย แล้วทำให้ประจำเดือนไม่มาคุณโมต้องไปตรวจ
อืม
อือฮึ
อันที่หนึ่งเนี่ยเวลาที่ตรวจเนี่ยสูติแพทย์ก็จะทำการตรวจดูว่าปากมดลูกมีปัญหาไหมมีการตีบอะไรหรือเปล่า
อืม
มดลูกมีขนาดโตผิดปกติไหมแล้วก็อาจจะต้องทำอัลตราซาวด์ดูเพื่อที่จะดูพยาธิสภาพของโพรงมดลูกว่า
ค่ะ
เจ้าเยื่อบุโพรงมดลูกที่อยู่ชั้นในสุดเนี่ยที่จะเป็นตัวที่จะเป็นตัวหลุดลอกของประจำเดือนเนี่ย
หลุดลอกออกมาอือฮึ
มันหนาไหมหรือว่ามันบาง
อืม
อืม
ค่ะ
รังไข่นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรมีการผลิตของฟองไข่หรือเปล่าสุดท้ายเลยถ้าเกิดตรวจดูทุกอย่างแล้วเนี่ยปกติ
อืม
คุณหมออาจจะต้องเจาะเลือดดู เพื่อที่จะดูหาขนาดของโปรแลคติน
อืม
ว่าฮอร์โมนนั้นเนี่ยสูงหรือเปล่า
อา ค่ะ ก็จะยืนยันได้ คือถ้า ถ้าเป็นจากการให้นมลูกแล้วเป็นผลจาก
ค่ะ
Prolactin ก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ที่ประจำเดือนอาจจะยังอาจจะ
แต่ว่าทีนี้มันต้อง
ยังไม่มา
หนึ่งปีกับแปดเดือนเนี่ย
ก็นาน
ซึ่งมันก็นานเกินไป
เกินไป
อืม
ค่ะ เราคงต้องดูว่ามีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะคือหนูมีเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะอายุ
นะคะ
ค่ะ
เท่ากันเนี่ยค่ะแต่เขาผ่าตัดออกอะค่ะแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เขาก็เป็นเหมือนหนูคือไม่มีประจำเดือนมาเป็นปีๆอะไร
อืม แต่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่หรือเปล่าคะ
อืม
เปล่าค่ะ
เปล่าใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็คือคงต้องพาเพื่อนไปตรวจด้วยอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผลเป็นจากอะไรนะคะ คุณโมอย่าได้กังวลนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมีทางแก้ไขแล้วก็มีทางออก ยังไงเนี่ยผู้หญิงเราควรจะต้องมีประจำเดือนค่ะ
อา แต่ก็แต่ก็แนะนำว่าต้องไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำการรักษาการไม่มีประจำเดือน
ค่ะ
เพราะมันนานเกินไป
มันนานเกินไปหนึ่งปีกับแปดเดือนค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ